ในคลิปนี้นะครับผมจะวางแผนไปปล้นธนาคารใหญ่ในประเทศ BETA CITY แล้วหนีตำรวจด้วยเครื่องบินที่เตรียมเอาไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะหนีตำรวจได้หรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในประเทศ BETA CITY ประเทศที่มีสามเมืองในระบบเดียวลอสซานโตสเมืองหลักที่เราคุ้นเคยเมืองย่อยอย่างลิเบอร์ตี้และแซนแอนเดรสโดยที่ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอเทมหรือรถจะเชื่อมต่อกันหมดผมบอกเลยว่าที่นี่มีระบบใหม่ๆให้เล่นเพียบไม่ว่าจะเป็นส่วนของประชาชนหรือว่าหน่วยงานใครที่อยากสัมผัสการเล่นรูปแบบใหม่ๆรูปแบบที่ไม่เหมือนใครมาเล่นกันได้นะครับที่ BETA CITY ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
ใช่ใช่ใช่
โคตรบ้าว่ะโคตร love ว่ะ
มึงเห็นข้างๆไอ้ป้ามึงขู่มันไปดิ
ไปไปเฮ้ย กวางยิงโดนเพื่อนด้วย
ไอ้เหี้ยขนาดเขายืนนิ่งๆยังยิงไม่โดนเลยกูกูกูคิดสภาพปล้นธนาคารละ
เอ้ยตอนปล้นเสร็จอะกูขอนั่งในนะเว้ย
ทำไมวะ
กูตาย
ไม่ไม่ไม่ตอนเราปล้นเสร็จเราจะขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเพื่อน
เออไรซิ่งแล้ว
เออ
ตาย
เฮ้ยใครอะขู่ดิ
ขู่ดิขู่ดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
หน้าใครอะ
มีคนฝั่งนู้นมีคน
ไหนอะ เออยกมือขึ้นยกมือขึ้น
เฮ้ยทำไรเฮ้ย
ยกมือขึ้น
ทำไร
ทำไร
ยกมือ
ทำไร
ตกตังมา
กดไว้
ตกตังมา
อย่าให้กูรู้กูกดไว้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตำรวจมาอย่ากดปล้นนะอย่ากดปล้นเดี๋ยวตำรวจมาเพื่อนเราต้องวางแผนก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ฝากไว้ก่อนเถอะเพื่อน
เดี๋ยวตำรวจมาไม่เอาเดี๋ยวตำรวจมา
แล้ว
ไว้ฝากไว้ก่อนนะ
ถือว่ารอตัวไป
ไปเพื่อนไป
ไอ้อ๋อแล้วมึงไปกดตรงไว้เหี้ยอะไร
ไอ้หยอย
พี่ทำเพื่อพี่ทำเพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หยอยทำเพื่ออะไรวะหยอย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น มา มาดูแผนก่อนเพื่อน
ไป
โอ้ยเยอะเหมือนกันนี่
เฮ้ยเพื่อน
จะหาปะถ้าออกมันรถ
มีตำรวจมาวางกล้องวงจรไว้ว่ะมึงอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวตำรวจรู้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
มันมันดูเราอยู่เว้ย
อันเนี้ยมึงมึงเข้ามาก่อนเดี๋ยวกูบอก คือตอนเนี้ยเราเราแบ่งสายใช่ไหมมีมีมีทั้งโดรนแล้วก็มีทั้งอะไรนะเกาะใช่ไหมไอ้โล่อะคือโล่อะจะเป็นแนวหน้าโอเคป้าสามคนส่วนอีกสามคนจะมีโดรนใช่ไหมมึงอ่ะจะต้องแบ่งกันแบบว่าสลับไปดูทั้งประตูหลังแล้วก็ประตูหน้าอย่าให้มันเข้ามาแล้วก็สังเกตการว่ามันทำอะไร
อันนี้คือจะปิดเอารถมาปิดประตูหลัง
ใช่ใช่เราจะเอารถปิดประตูหลังไว้ก่อนเพื่อว่าเราจะหนีประตูหลังแล้วก็เดี๋ยวจะมีกูกับเอ็มที่ลงไปปล้นโอเคไหมพวกมึงอ่ะต้องต้องถ่วงเวลาตำรวจให้ให้นานที่สุดอย่าให้มันดันมาอย่าให้มันอย่าให้ตำรวจบุกใช่อย่าให้ตำรวจบุกเข้ามาเพราะว่ากูกับเอ็มต้องใช้เวลาปล้นพักหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอเอ็มเดี๋ยวมึงไปเอาตัวประกันนะเว้ยโอเคป่ะ
ได้ได้
แล้วก็ที่เหลือที่เหลือไปไปรอที่ธนาคารเลยแล้วก็ส่วนกูเนี่ยเดี๋ยวกูไปรับงานโอเคป่ะ
เออเดี๋ยวกูวอไปแล้วถึง
ไปเจอกันที่ธนาคารไป
น้องสาวมากับใครเนี่ย ครับ มาใครเนี่ยเราอ่ะ
คนเดียวค่ะ
ขึ้นรถเลยครับ ขึ้นรถเลยขึ้นไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวต้องใช้กำลังครับ
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยครับ เออได้ตัวประกันมาแล้วเพื่อน
ตัวประกันเข้ามาแล้ว
พร้อมแล้วนะกูกดแล้วนะเพื่อน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเริ่มเลย
โอเคกูรับงานละ
รอเรียบร้อย
กูกำลังไปกูกำลังไป
ชั้นสองด้วยนะโต
ธนาเรียบร้อยแล้ว
กูเริ่มมานะกูเริ่มมานะโอเคปะ
เออได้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 เอามาเลย
มึงอย่าลืมว่าเรามีตัวประกันมึงต้องถ่ายให้มันดูนะอย่าให้มันบุกเข้ามา
ใช่ถ่ายมาดู
ไปเอ็ม
อ๋อมึงเจรจาเพื่อน
โอเคออมถ่ายทวิตด้วย
กูแฮกก่อนเพื่อน
เออแฮกเลยเพื่อนเต็มที่เลย
ให้ดูข้างหลังนะสเน็กปะ
ดูอยู่ดูอยู่ใช่
อย่าให้มันดันเข้ามาแค่นั้นเอง
ไม่กลัวมันแฟดแฟดแล้วมันกูเจอขาวไปแป๊บพักหนึ่งเว้ย เข้ามาได้ปะวะ
โอเคแฮกเสร็จแล้วอันนี้ต้องวางระเบิดนี่ต้องวางระเบิด
ระเบิดอีกรอบนึง
ไปไปไปเอ็มเข้าไป
พ่นเสร็จแล้วเหรอทำไมไวจัง
ยังยังยังกูกำลังได้เพชรกับเงินแดงเพื่อนห้องแรกอยู่ห้องแรกอยู่
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ข้างหน้ายังไม่มากูยังเห็นนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอนับจำนวนก่อนมีห้าคนนะครับเขาเอาเครื่องบินมานะเขาเอาฮอมานะ
เหมือนประตูหลังเขาจะทำอะไรไม่รู้อ่ะ
เขายิงเช็คเขายิงเช็ค
นะอย่าให้มันเข้ามึงมึงตะโกนบอกด้วยถ้างั้นอ่ะ
เขายิงเช็คอยู่ประตูหลังเขายิงเช็คอยู่
บอกมันว่าอย่าตุกติกอย่าเข้ามาประตูหลังอ่ะหนึ่งสองสาม
ดึงไว้ล้อลอกดึงไว้รอไอ้รอไอ้เอ็มด้วย
เจรจาไว้ก่อนเจรจาไว้ก่อนข้างล่างกูกำลังแฮกอีกห้องนึงถ่วงเวลาไว้ก่อนนะกูเจาะโคตรช้าเลยว่ะ
อยู่ไอเอ็มมายัง
โอเคเรียบร้อย
ประตูหลังบอก
ตอนนี้กูกำลังระเบิดห้องเก็บไอเก็บเงินนะเว้ยพวกมึงถ่วงเวลาไว้นิดนึง
เหมือนมันจะบุกเหมือนมันจะบุกว่ะมันมันมันจะบุกประตูหลังเอ้ยมันคุมสโมกเต็มหน้าธนาคารเลยเพื่อนตอนเนี้ย
กูไม่เอาละรูปภาพ
ไอ้บุกมามันบุกมา
เฮ้ยกูขึ้นไปช่วยเพื่อน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูขึ้นไป ชั้นสองใช่ป่ะมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันเข้าข้างหน้า
เฮ้ยมันมันกระโดดลงมามันกระโดดลงมามันเอาตัวประกันไปเพื่อนเอาตัวประกันไป
ไม่ตายว่ะเพื่อน
วิ่งไปวิ่งเอาประตูประกันวิ่งไปเอาประตูประกัน
เอาตัวประกันกลับมา
ระวังระเบิด
ไอ้เหี้ยตัวประกันตายแล้วทำไงอ่ะ
ประกันตายไม่เป็นไรเพื่อนเราถอยเรารอด
ตัวประกันตายอ่ะ
ออกประตูหลังออกประตูหลังออกประตูหลังถอยถอยถอย
ไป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 
เหี้ยระเบิดแฟลชเหรอกูนึกว่าระเบิด
เอา smoke ด้วย smoke smoke
วิ่ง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 
ไปเอามอไซค์ไปเอามอไซค์เพื่อน
เอามอไซค์เอามอไซค์
ไอ้เหี้ยชิบหายตัวประกันตายไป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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใครก็ได้คนนึง
เฮ้ยเร็ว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 ไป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 
เจอกันตึกเจอกันบนตึกนะเว้ย Standby รอเลย
ก่อนนะ
ไป standby เลย
ถึงก่อนก็ยิงคุมกันไว้ก่อน
ยิงคุมกันไว้ก่อนไอเอ็มเร็วๆฮอมีไหนฮอฮอเห็นฮอเห็นนะเว้ยฮอเห็น
ยิงกูซ้อมมึงนะ
โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอเอ็มยิงฮอได้ปะยิงฮอได้ปะ ออกเลยออกเลยออกเลย
ไอ้พวกกูมาแล้วพวกกูออก
ไหนวะฮออยู่ไหนวะ ไม่ได้เพื่อนอยู่ข้างบน
สวยไอ้เหี้ย
ปวดเพื่อน
เจอกันสนามบินโอเคปะ ไอ้เหี้ยฮอตามฮอตามพวกกูไฮเวย์ว่ะ
ไฮเวย์ไหนไฮเวย์ไหนซ้ายขวา
ไฮเวย์ซ้ายไฮเวย์ซ้าย
ไฮเวย์ซ้าย
ไอ้กูอยู่ไฮเวย์ซ้ายพอดี
กูยิงฮอจะล่วงเพื่อน
เฮ้ยตำรวจตามกูคันนึงไอเอ็มยิงยางเอ็ม ใครอยู่ใกล้มึงมาสกัดได้ปะคันเดียวคันเดียวไหว
มาแล้วพวกกูมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวย เฮ้ยอีกคันมาอีกคันมาไฮเวย์ไฮเวย์สองคันเพื่อนไฮเวย์สองคันกูยางแตกกูยางแตกกูยางแตก
ยางมาแตกยางมาแตกคันนึงยางแตกสองยางเพื่อน
กูยางแตกว่ะกูยางแตกว่ะเพื่อน
กูจะถึงอุโมงค์แล้ว
จะถึงอุโมงค์แล้วแต่รถกูจะพังว่ะรถกูจะพังต้องมาเติมต้องมาเติม
ถึงอุโมงค์แล้วเพื่อน
ไอเอ็มชิบหายแล้วไอเอ็มรถเราดับ
ใช่ไหมปั๊มอ่ะ
รถรถพวกกูดับฮัลโหลมาช่วยด่วน
มึงรีบมาดิเฮ้ย
ไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น
ไอเอ็มซ่อมได้ป่ะเอ็ม
ไอจิวกันกู
smoke smoke smoke
โอเคโอเคโอเค
ตำรวจยิงไอเอ็มตำรวจยิง
กูยิงตำรวจไล่ให้
ไอไอสเน็กมึงมึงไปยิงข้างหลังมันเพื่อน ไอเอ็มซ่อมเสร็จแล้วบอก
จีจีขึ้นขึ้นมาหนึ่งขึ้นมาหนึ่ง
มึงขึ้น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 
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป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 
ไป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 
ฮอยังมาฮอยังมาฮอยังมาเฮ้ยมึงดูที่ฮอตามมาปะ
แล้วฮอมาแล้วฮอมาแล้วกูโดนพวกกูโดนมาช่วยหน่อย
ตรงไหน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 
ทางเข้าทางเข้าจีเหล็ก
เออทางเข้าทางกันทางกันข้างหน้าข้างหน้า
กูเจอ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 
เจอแล้วกูเจอแล้ว
โดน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  เหี้ยชิบหายละ
ไปนะตำรวจไล่พวกมึงไปนะ
มึงซ่อมเสร็จยังมึงซ่อมเสร็จยัง
ยัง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 ตำรวจมาล้อพวกกู
ชิบหายละ
กูยางแตกกูไปเพื่อนตำรวจอยู่นั่นน่ะ
กูโคไปอยู่
สโมกหน่อยนะโตสโมกหน่อย
ยิงอยู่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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหรือเปล่า
ไหวไหมออกไปไหวไหมไหวไหม
ไอเวตรงไอตรงขวาเออยิงสัตว์มันยิงกดมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กูตกเกียวดิป่ะเอาดิ
เครื่องบินอ่ะเครื่องบินอ่ะ
ไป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 
ไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
รถกูจะไม่ไหวแล้วนะกูออกมาก่อนนะ
กูจะพังรถกูจะพัง
ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยจี
ตำรวจมามึงยิงสกัดก่อนสกัดก่อนสกัดก่อน มาครบยังมาครบยังขึ้นมามาครบยัง
ครบแล้ว
ขึ้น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 
ได้ขึ้นมา
ขึ้นขึ้น
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไอ้เพื่อน
เจอกัน ให้ซิก้าเป็นศพไอ้
เพื่อเพื่อน
ไปเฟนเราจะไม่ลืมนาย
โอ้ยเหี้ย
ตาม
ข้าบวชได้เริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยมึงเอาเครื่องบินไป
ปะล่ะ
ลงดิ
เอาเลยปะล่ะ
เครื่องบินไปแล้วข้างหัวปะ
ที่หนูออกจากกรงนั้นหนูก็
มันอยู่ตรงไหนวะ
เร็ว
มึงเชื่อใจในการลงจอดของกูปะล่ะ
ไม่เชื่อ
โอ้มึงไม่ไว้ใจกูเลยเหรอ
ใช่
โอ้ เจอดอกนี้เข้าไปเริ่มไม่ไว้ใจแล้วแหละ
เฮ้ย จริงไปเปล่า
เวอร์
เวอร์จัดเวอร์จัด
มันไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมันไป
แล้ว
ไปนู่นแล้วเพื่อน
มันหนีไปแล้ว
เรียบร้อยไป
เหี้ยเอาดิ ยิงยิงหัวมันเพื่อนยิงหัวมันยิงหัวมัน
มีตัวในพุ่มนะเพื่อนมีตัวในพุ่มนะ
หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย ไหนวะล่าคนล่าค่าหัวหายไปแล้วว่ะเฮ้ยคนล่าค่าหัวมันไปแล้วเพื่อน
ไปไหนวะ
คนล่าค่าหัวมันหนี
เออมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ตาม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 
ไป
ไม่ต้องสนใจพวกนี้
โอ้สัตว์ แล้วดีพวกกูก็มาเฟียเก่าเหมือนกันอะ
เฮ้ยมีหมอมาวะ
เออชุบพวกนั้นแหละเฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนี
เฮียรถเราไม่ได้แรงพอดิ มึงตามไปก่อนมึงตามไปก่อนเดี๋ยวรถกูเฮียดุกยิชิบหาย
มีกระจู
แตกเพื่อน
มันขับวนมาเว้ยมันขับวนมามันขับวนมา
ชนเลยบ้านหรือว่าไง
ชนเลยก็ได้ให้มันเสียหลักแล้วมึงยิงล้อมันก่อนนะเพราะว่ารถเราไม่น่าแรงพอมันอะ
เออข้างหน้ามึงเจอเลย
เอาเอาดักในในท่อไหม
ในรูโมงเหรอ
ดักในอุโมงค์ไหมเอาไง
เออเออมันอาจจะวนค่ายนะ
มึงทำยังไงก็ได้ชนให้มัน
ไอ้สเน็กไอ้สเน็กมึงมึงไปอยู่ในอุโมงค์ไว้ เดี๋ยวกูดักตรงค่ายให้
ดักยิง
มันเข้ามันเข้าแท็กแท็ก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลนเลนเลนขวาหันไปข้างในนะ
เลนขวาเลนขวา
ของพวกมึงเลนซ้าย ได้ปะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
รถโคตรแรง
ยางแตกยางแตกยางแตก
สวยสวยสวย เฮ้ยใครอ่ะ
ข้างหลังตามไปยิงยางด้วยไอ้ชิก้าเอารถมาบ่ายชิก้ารถมัน
เออ เอารถมา
ขึ้นเขา
เอารถมาไหม ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
พวกกูได้รถพวกกูได้รถเพื่อน
เขาว่าไปไหนไม่รู้แล้ว
โอ้โห
เหี้ยมันล็อกไหวเหี้ย
ยิงก็ตายเขาเสียงลังรถอีก เนี่ยมันจอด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 
มันจอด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 
มันน่าจะซ่อมอ่ะเพื่อน
มึงมึงถึงยังมึงถึงยัง
มันอยู่ข้างหลังเราไอ้พวกนั้น
มึงซ่อมเหรอ
มันอยู่ข้างหลังเรา
พวกกูแม่งปิกาจูด้วยดิ
กูกำลังตามไป
ยิงยาง
พวกกูจะถึงว่ะพวกกูจะถึง
ยิงยางจียิงยาง
ก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
แค่กันสองยางน่าจะไม่ได้ละ
ยิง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  รถมันพังรถมันพังมามามา
อย่าลงรถนะมึงดึงดึงบนรถรอ
ไปไกลๆเลย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง จีจ่อคุณลงเลยจี จีกูเล่นมีดจี
ยินดีด้วยค่ะคุณช่วยเป็นผู้ชนะค่ะ
ตาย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 เพื่อนตาย
สวยเฮีย